สวัสดีกันด้วยครับผม ขออนุญาตทดสอบ ไม่ทดสอบครับเอาจริงเลยครับรายชื่อนักเตะตามนี้เลยฮะ ตาม line up ที่แสดงอยู่เลยครับผม พี่เดี๋ยว สวัสดีนะครับผม คู่แรกนะครับยังไม่เริ่มนะครับอีกสักครู่นะจ๊ะ ไม่เริ่มนะครับอีกสักครู่นะจ๊ะ โอเคไหมพี่ภาพชัดไหม โอเคครับผมรบกวนแชร์ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เรามีการไลฟ์สดทางใน YouTube นะครับที่เปิดประเดิมเลยนะครับ เป็นรายการ ของ โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวนะครับในเขตพื้นที่การศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตที่2นะครับ เป็นการแข่งขันประจำปีนะครับปีนี้ก็ เป็น ปีแรกนะครับผมที่เรามีโอกาสได้มาไลฟ์สดกันนะฮะในสนามนี้นะครับ ทางด้าน ขวามือของจอนะฮะเสื้อสีดำนะครับนี่จำน้องผู้หญิงได้นะฮะในใบรายชื่อนี่ก็ แสดงไปแล้วนะครับนี่ของผอ.เบิร์ตนะฮะ เมื่อเช้าก็ขอบคุณผอ.ด้วยนะบอกทาง มาให้นะครับ เคลืมเปิดกันสั่นจ้ะ ทางขวามือนะครับก็จะเป็นทางบ้านโรงเรียน ช่องพลีนะครับช่อง PA ช่องพีนี่มี2ทีมนะครับ บ้านช่องพีนะครับ โอนน่อง
ผมไม่สนอ่ะผม ไปเป็นพิธีกรงานแต่ง
เดี๋ยวไปหน้าดำไหม
หน้าดำไม่ลงขาว
อนุญาตทดสอบ กล้องนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม
test ก่อน
ไม่แน่ใจว่าสะดุดหรือเปล่านะพี่นะเดี๋ยวถ้าสะดุดไม่สะดุดนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนแข่งเดี๋ยวจะขึ้นรายชื่อนักเตะให้อีกรอบนะฮะ รบกวนอาจารย์ช่วยแชร์ด้วยนะครับผม
พี่ไลฟ์แล้วใช่ไหม
เริ่มไลฟ์แล้วครับผมเริ่มทดสอบนะฮะ
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะ
ได้ครับผมยินดีครับ
ไปหาไม้กระดานที่มันสอดใต้นี้ให้ได้ให้คุณหน่อย
สอดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ไปตรงนู้นบอกว่าเมื่อกี้
ครับผม
ไม้กระดานอ่ะ
ที่รองนั่งอยู่ไปมั่วแถวนั้นเลย
ไอ้นี่ไป3-4 คนเลยไปหามาที ไม้สอดนั้น ตั้งขา ไปเร็ว เดี๋ยวไลฟ์มาเจอภาพกระตุกอ่ะ ไป
นะครับ พี่ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ไลฟ์สดอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ
ใส่ได้ไหมตอนนี้
ได้เอาเลย
ใส่ได้ไหมแต่ว่า
ไม่เกินบ่ายสองอะรอบแรกยังไงก็ทัน 8 นาทีนะ
ของพี่บอยก็ลืมชาร์จแบตไว้วันนี้
นี่สะดุดก็แจ้งมาด้วยนะครับผม คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม
ผมมีครับ
ในกรณีไลฟ์สดมีปัญหานะครับ ก็จะไปไลฟ์ใน Facebook ที่เป็น Facebook ของผมเลยนะครับ ไม่ใช่ในเพจนะครับ ในเพจนี้จะเป็นการแข่งขันอีกรายการหนึ่งนะครับผม
ข้างนู้นได้ไหม ขึ้นมาหน่อยมาครับ แต่ละรอบ
คุณจะไปเอาบอร์ดนั้นมาแล้วเปลี่ยนบอร์ดด้วย
ไม่บอร์ดนั้นตรงนั้นก็ได้บอร์ดเราตรงนี้ก็ได้ บอร์ดนี้มันพอมันล้มไป
ตอนนี้มันมีที่นั่นอยู่เนี่ยมาตั้งนี้ก็ได้ด้านนอก มาย้ายมาตรงนี้ไปเพราะว่าคุณกิ๊กแกต้องเขียนอันนั้นด้วย
หรือว่าไว้ตรงนั้นนะเกินไป
ไกลแรงเดินลูกคู่เลย ไม่ใกล้กว่า ใบเหลืองกูกล้องเอาใบเหลืองไปยัง กูกล้องดีกว่าจับเวลา นาฬิกาไม่ค่อยชัด
ครับผม
ประชาสัมพันธ์ถึงนักกีฬาที่มาถึงโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาวแล้วนะคะ นักกีฬาทีมใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ สามารถมาลงทะเบียนได้ที่บริเวณศาลานะคะ หน้าสนามนะคะ อีกไม่กี่นาทีนะคะ เราจะเริ่มทำการแข่งขันในคู่ที่1แล้วนะคะ ซึ่งในรุ่น 10 ปีนะคะ คู่ที่1เนี่ยจะเป็นโรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาพนมเอนะคะ และโรงเรียนอนุบาลงามทอง ซึ่งจะแข่งในสนามที่1นะคะ ซึ่งอยู่ทางขวามือของ กรรมการบริเวณจุดลงทะเบียนนะคะ และในรุ่น 12 ปีนะคะ จะเป็นโรงเรียนบ้านช่องพลีเอนะคะ และโรงเรียนบ้านบ่อน้ำผุด ซึ่งจะแข่งในสนามที่2นะคะ ซึ่งอยู่ทางซ้ายมือของกรรมการบริเวณจุดลงทะเบียนนะคะ ถ้านักกีฬาทีมดังกล่าวพร้อมแล้วนะคะ สามารถรอได้บริเวณข้างสนามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กำลังจะเริ่มเกมการแข่งขันนะสักครู่หนึ่งนะฮะ ไลฟ์สดในช่อง YouTube นะครับวันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่สนาม บ้านห้วยทรายขาวนะครับ โอเค รายชื่อผู้เล่นนะครับนี่ตามที่ขึ้นแสดงอยู่ในหน้าจอณขนาดนี้เลยนะครับ ทางด้านของโรงเรียนบ้านบ่อผุดนะโรงเรียนบ้าน บ่อน้ำผุดนะครับ แม่บ่อผุดนี่ไปเกาะสมุยแล้วนะผมนะต้องขออภัยด้วยนะครับ พบกับ โรงเรียนบ้านช่อง PA นะครับ โอเคครับผม ทักทายกันด้วยนะครับผม
เร็วๆมาขอเสื้อเร็วๆเร็วๆขอเสื้อเร็วๆเร็วๆเร็วๆ เร็วๆขอเสื้อ เร็วๆขอเสื้อเร็วใส่ลังเร็วๆ
นี่ผอ.เบิร์ตนี่นะครับผอ.พานุพงศ์นี่ก็เป็น อดีตผู้เล่นนะครับของทีม พุนพิน FC เช่นกันนะครับ อาจารย์เบิร์ตนะฮะผอ.เบิร์ตนะครับ โอเคสกอร์นะครับจะอยู่ทางด้าน มุมขวาบนนะครับของจอนะครับ เป็นการแข่งขันในรุ่น แม่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนี่ ตัวซับนี่ขึ้นผิดนะฮะ ขออภัยด้วยนะ
โอ้ยจ๊อบ ได้มา ที่บ้านไหมของเนี่ยโลโก้ได้ไหม ไปเจอได้นะ
นี่ใช่ไหมโรงเรียนนี่ใช่ไหมครับ
นางแบบใช่ไหมอ่ะ เอาเกจิบางพอนะ
เริ่มเกมการแข่งขันนะครับนี่เปิดทักทายมาก่อนเลยนะครับ
บีบ บีบ บีบเดิน พีใจเย็นพีใจเย็นไม่เป็นไรสนามมันยาก
แม่ ใส่
พอเพื่อนได้บีบเลยนะ
ลูกนี้นี่ไม่เต็มข้อนะครับลอกไม่เต็มแข้งนะจ๊ะ
ไม่ต้องลงต่ำมากแฟด
มีคู่แฝดด้วยนะครับนี่
ทำตกสลัน
แม่อุตส่าห์ท่องมาแล้วนะเมื่อเช้านี่
การเล่น อาม เดิน สนามวิ่งยากอามมึงแหละมึงได้อยู่แล้วแฟดเอาบอลเปิดได้เปิด ดี ดีโอ้โหไม่จับ ยูโรถึง การเล่นแฟดซ้ายขวาใส่ได้เลย อามใจผ่านยูโรพึ่งเลยทีเดียว พึ่งเลยทีเดียวยูโร อามอย่าหยุดดีตามหน่อยอาม แฟดทีเดียว ทีเดียว
ไลฟ์สดใน YouTube น่าจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวจบ ครึ่งเวลาแรกนี่เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปไลฟ์ใน Facebook นะครับ
หน้าเลย สนามมันไม่ดีแฟนบอล ลง ไปหน้าเลยแฟนตีไปหน้าเลยไปหน้าเลยไปเองไปเองเร็วกว่า แฟนเป็นบอลกว่าเยอะ หน้านั่น ทุ่มเลยแฟนเราดูไหม
ได้ครับอาจารย์ ได้ครับลูกพี่อุ้ย เดี๋ยวรบกวนลูกพี่สอนให้หน่อยฮะ
แฟนไอ้อาร์มเป็นบอลกว่าเยอะมึงเล่นอะไรอยู่เนี่ย
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
อาร์มมึงอะไรเนี่ยมึงเป็นเล่นอะไรยิ้มอยู่ได้มึงมีอารมณ์ดีจังเลยนะ ไป นู่นไอ้สลานุ่น พี่เร็ว ไปช่วยแฟนไปช่วย แฟนไปช่วย แฟนไปพี่ไปพี่ไปพี่ไปแฟนเร็วๆ ไปหน้าเลยไปหน้าเลย พี่ไล่ดิ ทำ ไปเร็วๆ สลัน แล้วไม่เข้าไปอ่ะ
พี่บอยถ่ายคู่ละครึ่งก็ได้ผมว่า
สลัน เพื่อนยิงเข้าไปซ้ำเลย
แบบนั้นก็ได้ถ่ายรวมเลยนะนั้นไม่ต้องแยกทีมนะ
ขณะนี้นะคะในสนามเป็นการแข่งขันนะคะในรุ่น 10 ปีนะคะระหว่างโรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาพนมเอนะคะ
แฟนบอลเก็บบอลกล้าเล่นกล้ากระชาก
และก็โรงเรียนอนุบาลยางทองนะคะและทางฝั่งของ 12 ปีนะคะ
ดู เก็บบอลกล้าเล่นแฟน
เป็นการแข่งขันของโรงเรียนบ้านช่องพลีเอนะคะ
กล้าเล่น กล้าเล่น
และโรงเรียนบ้านบ่อน้ำผุดนะคะ
กล้าเล่น ไล่ลงมาเลยแฟนลงมา
นินไปแสง
ไอ้แฟนกล้าเล่นหน่อยดิ
เขตไปเขต แสง
กล้าไปอยู่
นินเอานิน
อีข้ามหัวแล้ว เฮ้ย อามถ้ากลางมึงเล่นไม่ได้มึงจบเลยสลันบอลเพื่อนยิงเข้าดี ยืนอะไรอ่ะ
อามไปได้แล้ว
พลิกเลยเร็วๆ สลันเก็บบอลพลิกเร็วๆ โอ้โหให้บอลกล้าเล่น
นินแสง
กล้าเล่นแฟด
บอล
แฟดกล้าเล่น
แสงแสง
เร็วๆหน่อยเพื่อนไล่แล้วกล้าให้อามอ่ะอามไปเร็วๆพลิกเร็วๆอามมึงช้ามากเลย
ขึ้นเขตเขตขึ้นเขต
หายผ่าน ไล่สลัน
นินระวังนิน
ย้ายผ่าน
นิน
ดีดีอาบอล
กอดกอด
ดีถึงก่อน
กอด บอล
กล้าเล่นแฟดเอาไปเอง
ระวังระวังพี่
แฟ
รู้สึกว่า
ด
สัญญาณมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ
ให้บอลอย่าให้ในกระชากไปก่อนดิลูก
ในทาง แพลตฟอร์มบ้านแดงนะฮะ
ระวังลูกระวังระวัง แสงแสง
ไอ้แฟดออกมา ดึงออกมายูโร เอาบอลเก็บบอลกล้าเล่นกล้าไปนี่ให้ในสลันกลาง
แสงมาแสง แสงเอาตัวแสง
แม่สวยครับจังหวะนี้
อะไรไอ้ไปนู่นไอ้แฟนนู่นเห็นไหม
คืนหลังเปลี่ยนแกนมาแล้วทะลุมาถึงกองหน้า
ดี เก็บบอลได้พี่ไล่
แม่จับบอลลูกแรกนี่ทัดเฟิร์สทัดนี่
แฟนเก็บบอล ไป
ไม่ดีเท่าที่ควรมาขึ้นมาทางซ้ายโยกย้ายมาตรงกลางแล้วใส่ซ้าย
อามเติม อาม ได้แล้ว ไม่เป็นไรพี่ ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้เองลงมากล้าเล่นดีมาก
เข้ามือผู้รักษาประตู
ลงมา อย่าตกยูโร
สวยครับจังหวะนี้
บอล
เคลียร์ออกมา
ให้บอลง่ายๆ
ถึงแฟด ยกมาเปลี่ยนแกน
พี่ข้ามหัวแล้ว
แม่ถึงกองหน้าฮะตอนนี้นี่
ได้ประตูแน่ลูกเนี้ย โอ้
ล็อกเข้าขวาแล้วซัดเต็มข้อ
มีเร็วหน่อย
ลอกหลังเนี่ย
กว่าจะเอาบอลลงได้ บอลมันต้องได้ประตูแล้วอ่ะ บอลได้ประตูแล้วลูกเนี้ย มั่นใจหน่อย
เดี๋ยวขอไปไลฟ์ใน
อามเอาหน่อยอามกลางเก็บไม่ได้กลางเก็บได้จบแล้ว
ช่องทาง Facebook ผมนี่คุณก็รู้ว่าเป็นใครนะครับ
แปด อามเก็บบอล
ระวังลูกระวัง
กล้าเล่น
ทำได้ทำได้ค่ะทำได้
ไอ้อาม มึงเล่นอะไรเนี่ยอาม
ระวังนินระวังเอ็ด
ตะลานกล้าไปหน่อย
บอลบอล
ไฮไลท์การแข่งขันนี่จะไปลงให้ในเพจ สี่คิงส์ สปอร์ตเช่นกันนะจ๊ะ
ไปแฟด
ทุกช็อตประตูนะครับ
พี่เรียกบอลเพื่อนหน่อยแฟดดูด้วยข้างนะข้างพี่ตะลันกล้าล็อกไปหน่อย อย่าให้ผ่านนะ เขาข้ามหัวอยู่แล้ว ตะลันเล่น
ระวังระวังเขต
แฟดถึง
เล่น
พี่เดินโอเคเดิน ไม่มีอะไรแล้วนี่คุมได้หมดแล้ว
เป็นบอลทุ่มของ
ไม่ต้องก็ได้ครับ
บ้านช่องพีฮะ
จังหวะจบของพี่นั่นแหละตอนสุดท้ายแหละมันจะจบได้เมื่อไหร่ก็ได้
เป็นคู่แรกนะฮะ
แฟด บอกว่าทุ่มยังไง เดี๋ยวออกมาหนึ่งทีเลยมึงอะ สอนทุกวัน ทุ่มบอลชอบไปหยุดมือ
ทุ่มมา
กล้าเล่นอะบอล
จังหวะนี้
อาม พี่
แม่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ยังอยู่จ้า
จังหวะยิงเข้าเลยเพราะเขารับกระชอกทุกลูก สลันเอแฟดเข้าทุกลูกเลย
ประชาสัมพันธ์ถึงรถที่เพิ่งเข้ามานะคะให้ท่านนำรถไปจอดได้ที่บริเวณป่าปาล์มนะคะ
จานมือ
ทางหลังของสนามกีฬานะคะ ซึ่งจะอยู่
สี่ ไอ้แฟนขวาไปปัน
ถ้าเกิดว่าท่านเข้ามาในโรงเรียนนะคะ จะอยู่ทางขวามือนะคะ ตรงนั้นมีที่จอดรถรองรับอยู่นะคะ
ปั่นลูกนี้มา
เอาบอล
ติดกำแพงฮะ ทุ่ม
แพท แพท พุ่มได้เปรียบไหมอ่ะลูก รีบไปไหนอ่ะเพื่อนยังไม่ได้ตั้งเลย
แสงระวังแสง
ลงมา
หนึ่งลูกเลยแสง
สลันกาเล่นแฟดเอาบอลแทง
ก้นเข้าก้นเข้าแสง
กาเล่น
แสง
แฟดกาเล่นกระชากเร็ว
บอลระวังบอล
บีบเลย ล่อกันเองแล้ว ลงยูโรใส่ได้ใส่ จานแฮนด์บอล
ติดบล็อกผู้รักษาประตูนะลูกนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น ใจเย็นใจเย็นแสง
ยกมาแม่
เน้นเน้น เน้น
เดิน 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 เล่นเฮียให้
เอ๊ะอย่ายอมเอ๊ะ
แปดดี เรียกตั้งดีอย่าเงียบดิบอลอยู่หน้าก็เรียกไปดิ หน้านุ่น เล่น หน้าเลย แฟด
ยกมา
แฟดได้ประตู
ประชาสัมพันธ์ถึง
แม่ทะลุมาถึงแฟนแล้วแฟนท้าย
บริเวณสนามตะกร้อนะคะ หากรถของท่านใดที่จอดอยู่นะคะกรุณาเลื่อนรถให้ด้วยนะคะ
กูจะจับบอลได้
เดี๋ยวก็จะมีการแข่งขันตะกร้อด้วยนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์รถที่จอดอยู่บริเวณสนามตะกร้อนะคะ
เสาสองอาม
กรุณาท่านเลื่อนรถของท่านด้วยนะคะ
แม่ ตามมา
ขอบคุณค่ะ
เซฟดีใช่ปะ อามาช่องอย่ายืนนิ่ง หูจาน ดี ใส่ได้ใส่นะ แปดใจ แปดใจ โอ้โห
แล้วขวาอีกดอก บอลออกด้านหลังนะเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปไลฟ์สดใน Facebook นะครับ